จตุพรอัดเพื่อไทยอย่าปลิ้นปล้อนกล้าๆหน่อยแค่ตอบคำถามจะจับมือพลังประชารัฐหรือไม่ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 นายจตุพรพรหมพันธ์ไลฟ์สดเฟซบุ๊กประเทศไทยต้องมาก่อนตอนวัดกันไป โดยนายจตุพรตอบคำถามกรณีนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาระบุว่านางสาวแพทองธารชินวัตรไม่ใช่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะตัวจริงคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีโดยสื่อนำคำถามนี้ไปถามนางสาวแพทองธารและแกนนำเพื่อไทยโดยคำตอบที่ได้มาเป็นตัวชี้วัดได้หรือไม่ว่าเพื่อไทยกับพลังประชารัฐอาจไม่ได้จับมือกันว่าเป็นการตอบแบบไม่ตรงคำถามนายจตุพรกล่าวต่อว่าเรื่องนี้เป็นความตลบตะแลงโดยเฉพาะนิรโทษกรรมสุดซอยที่มติพรรคเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา3รอบครั้งแรกบอกว่าเฉพาะประชาชนครั้งที่2ที่เข้ามาถึงสุดซอยที่ว่าและครั้งที่3คือเสนอถอนกฎหมายออกมาฉะนั้นความไม่อยู่กับร่องกับรอยมันชี้ให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ตั้งแต่การแต่งตั้งเป็นผบ.ทบ.ต่อมาสายสัมพันธ์ตั้งในวันยึดอำนาจและก่อนการยึดอำนาจรวมกระทั่งหลังยึดอำนาจซึ่งในกระดานการเมืองจะปิดบังใครก็ได้แต่ปิดตนไม่มิดเพียงแค่ไม่อยากอธิบายว่าใครจัดการอย่างไรใครประสานกับใครอย่างไรเท่านั้นความสัมพันธ์คือผลของการดีลหลังยึดอำนาจแม้ว่าจะไม่สำเร็จคือหมายความว่ายอมกันเป็นตอนๆคือการเจรจาเรื่องการกลับบ้านหรือเรื่องคดีอื่นเมื่อไม่สำเร็จก็ดีลเอาเรื่องตัวเองออกไปโดยมีการจัดการให้กันอย่างง่ายได้คือทั้งหมดนั้นเป็นที่มาเราพูดเรื่องดีลเรื่องการกลับบ้านกันมาเยอะแต่ดีลเรื่องการยึดอำนาจเขายังทำกันได้นับภาษาอะไรจะไม่ดีลในเรื่องนี้ตอบแบบไม่เต็มปากเต็มคำเพราะใครก็รู้ว่าพลเอกประวิตรมีฤทธิ์เดชซึ่งการจับมือกับพลเอกประยุทธ์คงเป็นไปไม่ได้แต่การที่พลเอกประวิตรประกาศจับมือรอบวงและท่วงทำนองต่างๆก็ไม่มีการปฏิเสธกันอย่างเบ็ดเสร็จแม้ว่าจะเอาบุคคลลักษณะพิเศษอย่างนายสุรเกียรติเสถียรไทยมากบกระแสก็ตามและอะไรคือแรงบันดาลใจพลเอกประวิตรเพราะที่ผ่านมาเป็นทั้งผบ.ทบ.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรองนายกรัฐมนตรีแต่ที่ท้าทายเหลือเพียงตำแหน่งเดียวคือนายกรัฐมนตรีเท่านั้นนายจตุพรกล่าวทุกคนรู้กันดีว่าสุดท้ายการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรเพราะมิฉะนั้นคงไม่ดูดบ้านใหญ่แม้กระทั่งการดูดสสบางคนที่ถึงขนาดยอมแลกกับ3คนหรือแม้กระทั่งผู้สมัครบางคนที่มาอยู่ในพรรคคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ถ้าเป็นตัวดีๆก็จะพยายามไปดึงกลับมา นอกจากนี้ยังมีแนวความคิดว่าผู้สมัครคนไหนที่พรรคจะไม่ส่งลงสมัครก็ให้มาอยู่ที่พรรคคุณหญิงสุดารัตน์อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้พรรคเพื่อไทยยังมีสิทธิ์ที่ตอบง่ายๆว่าจะไม่จับมือและพรรคเพื่อไทยกับพูดให้เกิดการตีความทั้งที่คนพูดก็ไม่ใช่คนตัดสินใจ จนถึงวันนี้แม้จะยังไม่ได้คำตอบ แต่ใครก็รู้ถึงฤทธิ์อำนาจปปช.องค์กรอิสระทั้ง 5 เห็นฤทธิ์อำนาจสวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกัน ทำให้คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ แต่ต้องเข้าใจว่าหากพรรคเพื่อไทยตอบรับจะจับมือกับพลังประชารัฐคะแนนจะหายวับไปกับตา แต่ถ้าประกาศเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็จะเจอสงครามตั้งแต่เริ่มต้น คือการปฏิบัติการอีกหลากหลาย นายจตุพรกล่าว สิ่งนี้คือเรื่องน่ากังวล เพราะสถานการณ์ภายนอกเป็นเรื่องที่ยังมองไม่เห็นยกเว้นคนที่ให้ความสนใจ แต่คนไทยยังไม่อยากฟังเพราะยังไม่ถึงตัว วันนี้ฟังเพียงว่าพลเอกประยุทธ์ อุ๊งอิ๊ง พลเอกประวิตร นายอนุทิน นายจุรินทร์ คุณหญิงหน่อย นายพิธาพูดอะไรเท่านั้น แต่ทั้งกระดานปัจจัยภายนอกกำลังลุกไล่หนักขึ้นตามลำดับ ดังนั้นในสถานการณ์การเมืองที่เป็นไปอย่างนี้ ต้องคิดให้เท่าทัน เพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่เรื่องความมั่นคงจะตัดสินใจอย่างไรไม่ทราบกรณีภัยจากภายนอก แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการเดิมพันชาติบ้านเมือง และที่สำคัญคือเรื่องปัจจัยภายนอกที่คนภายในพยายามเอามาผูกเกี่ยวกัน คนนั้นคือคนที่สามานที่สุด สิ่งเหล่านี้เป็นภัยร้าย แต่คนไทยยังไม่เห็น แต่ส่วนตัวเชื่อว่าอีกไม่นานสิ่งเหล่านี้จะปรากฏให้เห็นชัดเป็นลำดับ ฉะนั้นกระดานการเมืองของไทยมันผูกไว้กับปัจจัยภายนอก ถ้าปัจจัยภายนอกเข้ามากระดานเป็นอย่างไร ส่วนปัจจัยภายในอย่างที่บอกว่าถ้าวันที่ 3 กุมภาพันธ์มีผลอะไรออกมาก็จะนำไปสู่หลากหลายเรื่องราว ดังนั้นวันนี้ประชาชนต้องเตรียมรองรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันไว้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวเนื่องกับปัจจัยภายใน และถ้ามันเกิดขึ้นเราทุกคนต้องวางเรื่องต่างๆและเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาชาติในทุกกรณี ขอให้ติดตามทุกอย่างด้วยความใกล้ชิด เราอย่าคิดว่าสิ่งที่เราเห็นไม่ได้มีเพียงแต่ว่ามันยังไม่เกิดเท่านั้น และไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิด นายจตุพรกล่าวต่อว่ารายละเอียดต่างๆจะทยอยเปิดในเบื้องต้นการที่บอกว่าจะไม่ร่วมพลังประชารัฐยังไม่ใช่คำตอบ เพราะคำตอบนี้จะมาใช้เดิมพันไม่ได้ เพราะจุดสำคัญสุดท้ายคือการวัดใจประชาชนว่าณวันนั้นเราจะเอากันอย่างไร เพราะถ้าวันนั้นเดินมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง แสดงว่านี่คือจุดสำคัญที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีมา และจะเป็นจุดเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญมิฉะนั้นจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แม้ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองแต่กลไกยังเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ถ้าถูกกลไกของผลประโยชน์เปลี่ยนมาให้อีกคนก็เท่านั้น ประเทศก็ไปไหนไม่ได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand